สวัสดีครับ Aomsin for fun and variety คลิปนี้มารีวิว ของเล่นของแถมกับขนมนะครับเนาะ อันนี้ มีขายที่ 7-Eleven นะครับโคโคริบอลนะครับ เป็นขนมข้าวโพดอบกรอบนะครับผมตาโคโคริบอล ไม่ได้โฆษณาให้เขาแต่อย่างใดนะ เราชอบสะสม นี่ เป็นการ์ด มาสค์ไรเดอร์นะครับ ยุคโชวะ วันนี้ได้มา3ห่อนะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้นี่ ได้มา2ชิ้นนะครับ2ใบนะครับ เป็น Amazon นะครับ มาสค์ไรเดอร์นะครับ ยุคโชวะนะครับ ยุคที่ผมเป็นเด็กนั่นเอง <laughs> นะครับ มาลุ้นการ์ด super rare กัน super super rare กันนะครับ ก็คือ SSR เนาะ ก็ จะแกะกันสดๆเลยนะ ไม่มีการตัดต่อนะครับคลิปวิดีโอนี้นะ รีวิวกันแบบบ้านๆไปเลย จริงๆก็อยากได้เยอะกว่านี้นะ มันมีอยู่แค่3ห่อนะครับ อันนี้ 20 บาทนะครับ ห่อละ20 บาทนะ คัตเตอร์สนิม <laughs> มีการ์ดแถมแค่1ใบนะครับ ไม่เหมือน โอเดนย่านะ มีการ์ด2ใบนะครับ ครับ นี่ น่าจะเป็น นะครับ มันจะแตกต่างกันอยู่นะ อันนี้ R นะครับ จะเป็น รูปปริซึมนะครับ เป็นเหลี่ยมเนาะ ส่วน RR นะครับ ก็จะเป็นรูปไข่ปลานะครับ เป็นเรืองแสงแบบไข่ปลาเนาะ มันก็จะมีR RR นะครับ R ก็คือ rare นะครับ RR ก็คือ rare rare <laughs> นะครับ TR ด้วยใช่ไหมนะครับ มี TR นะครับ มี SR แล้วก็ SSR นะ ของ มันมีแค่นี้นะครับ มีแค่3แบบ ไม่ใช่สิ มีแค่3ระดับนะ คือ R นะครับ แล้วก็ RR นะครับ R 36 แบบ RR 36 แบบ แล้วก็ SSR อีก นะครับ เป็นการ์ดหายาก มา ที่แจ้งในช่วงต้นนะครับ บอกว่ามี R มี RR มี SR ไม่ใช่นะครับ มีแค่3ระดับนะ มี R RR แล้วก็ SR นะครับ มาดู แต่ที่เห็นหน้าเพจของโคโครินะ เขาบอกมี <laughs> นะ ผมก็ติดตามเพจโคโคริอยู่นะ ว้าว ได้ RR นะครับ ได้ RR ทั้ง2ใบเลยนะครับ 01 กับ 10 นะครับ สุดท้ายครับผม ในเพจของโคโครินะ ก็บอกว่ามีใบธรรมดาด้วยนะ มีใบ SR ด้วย เดี๋ยวยังไงไปดูข้อมูลอีกทีหนึ่ง สุดยอดเลย ได้ RR ทั้ง 3 ใบเลยนะครับเนาะ นี่คือ ด้านซ้ายมือนี่คือ R นะครับ ด้านขวามือคือ RR นะฮะ ลายมันจะต่างกันอยู่นะครับ เป็นพิริซึมนะครับสำหรับ R ส่วน RR คือเป็นรูปไข่ปลานะครับ ส่วนเพจ โคโครินะ ที่เขา ลงเพจ มันก็จะมีธรรมดาด้วยนะ แต่ตรงเนี้ย หลังซองมีระบุแค่มี 3 ระดับนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะขึ้น R กับ RR เนาะ36 แบบทั้ง 2 ระดับเลย ใครที่ติดตามเพจอยู่ก็น่าจะรู้อยู่นะครับ แต่วันนี้โชคดีเลย ถึงไม่ได้ R S S R นะ ก็ได้ RR มาทั้ง 3 ใบเลยนะครับ ทำไม อันนี้เป็น อ๋อ อันนี้ไรเดอร์นะครับ เป็นรหัสไรเดอร์ โอเคครับผม ก็ใครอยากได้ก็ไปลองตามดูนะครับ มันก็จะมีทั้งแบบเก่าและแบบใหม่นะ แบบเก่าก็จะไม่มีการ์ดด้านหลังนะ ถ้าเป็นล็อตเก่าๆเนาะ อันนี้การ์ดก็เพิ่งมาเริ่มแจกเมื่อเดือนนี้แหละนะครับ ลองไปตามดูที่ 7-Eleven นะครับ ก็เป็นเจ้าของเดียวกันกับโอดินยาที่ แถมดราก้อนบอลนะครับ การ์ดดราก้อนบอลกับการ์ดเซนเซย่านั่นแหละนะครับ ช่วงนี้โอเดนย่าก็แถมอะไรนะ คนเก่งฟ้าประทานนะครับ ลองไปหาดูกันนะครับผม ก็มีข้อผิดพลาดประการใดหรือ ตะกุกตะกะในส่วนไหนต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เป็นการรีวิวแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวหาซองใสมาใส่นะครับ ใส่ซองสลิปซะหน่อย เพื่อความขลังนะครับผม เจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ